ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผมและการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ โอเค น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ เก้าดาบ Nine of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะครับ ความเครียดปัญหาใดๆ เดี๋ยวจะคลี่คลายแล้ว เออ แปดถ้วย Eight of Cups เออโหย ถ้า move on ได้เดี๋ยวดีเอง แล้วก็ Wheel of Fortune โชคดีกำลังมา โชคชะตาจัดสรรให้สิ่งดีๆ เออ Death ไม่ต้องกลัว Death นะครับ Death คือการเกิดใหม่กำเนิดใหม่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า Temperance ชีวิตคุณจะสมดุลขึ้นมากขึ้น อ่า เก้าเหรียญ Nine of Pentacles The Magician ปาฏิหาริย์จริงๆด้วย ไม่พลาดแน่นอน และที่สุดของที่สุด The World ไพ่ที่ดีที่สุดอีกใบหนึ่งในสำรับไพ่ทาโร่สากล The World มาหายห่วงสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนคาดหวังเรื่องความรักไว้อย่างไร ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ คุณกองที่หนึ่งมาดูกันเลย อ่านี่เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ย้ำนะ คุณกองที่หนึ่งคุณมีโอกาสที่กำลังจะประสบปัญหาเกี่ยวกับความเครียดส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักใดๆก็แล้วแต่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวข้อนี้เราโฟกัสไปที่เรื่องความรัก คุณอาจจะรอปาฏิหาริย์บางอย่าง อาจจะรอคอยคนเก่าที่หายไปนาน อาจจะรอคอยคู่ชีวิต หรือว่าแม้แต่คนที่ยังไม่มีใครก็เฝ้าอธิษฐาน อยากเจอคู่เร็วๆ อยากมีคู่ชีวิตกับเขาบ้างอะไรแบบนี้นะครับ เป็นได้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดที่ไม่มีใครเลยกำลังรอเจอคู่รักคู่ครองอยู่หรือคนที่คนที่รักคนที่เคยชอบห่างหายไปอยากให้เขากลับมาอะไรแบบนี้คุณอาจจะเครียดกังวลนอนไม่หลับฝันร้ายอะไรว่ากันไปตามนี้คุณไม่ต้องกลัวเหตุการณ์กำลังดีขึ้น เหตุการณ์กำลังดีขึ้นคนที่รอคนเก่าเราไม่ได้หมายความว่าคนเก่าจะกลับมาพลังงานไม่ใช่ส่วนคนที่รอคนใหม่ๆเนี่ยชัดเจนมีโอกาสเจอคนใหม่ๆชัดเจน ท่านที่กำลังรอรอคอยคนเก่าๆอยู่นะถ้า move on ได้นะเดี๋ยวคนใหม่มาแทนที่ทันทีเลยเจอดีกว่าเดิมด้วยอ่าสปอยให้เลยว่าดีกว่าเดิมถูกใจกว่าเดิมประมาณนี้ถ้าคุณ move on ได้นะที่แล้วก็แล้วกันไปคนเก่าเขาก็มีวิธีของเขาคุณก็มีวิธีของคุณอย่าไป คิดแค้นเคืองอะไรถ้าเคยมีปัญหากันอภัยให้กันอโหสิกรรมไปซะจบจะได้จบจบหมดกรรมกันไปแต่ถ้าจากกันทั้งทั้งที่ยังดีกันอยู่ก็ขอให้คิดซะว่าอาจจะมีบุญร่วมกันมาแค่นี้ตอนนี้คุณจะเจอรักใหม่ ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือตอนนี้โชคชะตากำลังจะจัดพาใครสักคนเข้ามาให้คุณเอออย่างน้อยหนึ่งคนอาทายให้อย่างนี้ว่าอย่างน้อยหนึ่งคนจะได้ไม่ปวดหัวเกินไปเดี๋ยวเข้ามาหลายคนแล้วเครียดนะจะได้ปวดหัวเลือกไม่ถูก จะมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่จะเข้ามาใหม่ๆในชีวิตมาสร้างสีสันมาเติมเต็มคุณให้หายเครียดหายจากภาวะที่น่าเบื่อหน่ายที่ผ่านมา ความเดทนี่คือการเกิดใหม่เหมือนได้รับชีวิตใหม่เปรียบเสมือนได้รับชีวิตใหม่ ไพ่เดทในทางทาโร่สากลคือ the new beginning นะครับ new beginning การเริ่มต้นใหม่สิ่งที่ดีกว่าการเปลี่ยนถ่ายจบสิ่งหนึ่งไปเริ่มสิ่งหนึ่งที่ดีกว่าผมถึงย้ำเสมอว่าไม่ต้องกลัวเดทนะเราอย่าไปแปลตรงตัวว่าเดทคือความตายมันฟังดูน่ากลัวให้คิดซะว่าเป็นการตายแล้วเกิดใหม่ได้รับชีวิตใหม่อะไรแบบนี้อ่ะ ชีวิตคุณจะสมดุลมากขึ้นจะจัดสมดุลชีวิตได้ดีมากขึ้นอ่า balance ชีวิตจัดการพลังงานความรู้สึกทั้งทางกายทางใจได้ดีมากขึ้นจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตและก็โดดเด่นมากอย่างน้อยหนึ่งคนดังกล่าวที่จะเข้ามาราวปาฏิหาริย์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็แล้วแต่นะมีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนอืมทายให้อย่างนี้เลย จะมีคนใหม่ๆที่น่าสนใจเข้ามาเมื่อคนคนนี้เข้ามาจะทำให้คุณลืมคนเก่าได้เลยกรณีถ้าคุณมีคนเก่าส่วนคุณที่ไม่ได้มีใครไม่ได้มีปัญหากับใครหรือว่าไม่ได้รอคนเก่าแต่เฝ้ารอคอยคนใหม่ๆคนใหม่ที่กำลังมานี่แหละจะถูกใจคุณมากอย่างที่ว่านั่นแหละราวปาฏิหาริย์มาได้ไงวะเจอกันได้ไงเนี่ยโอ้โหอะไรประมาณนี้ คุณไม่ต้องสงสัยว่าจะมีที่มาที่ไปอย่างไรหลายๆอย่างก็ไม่ต้องการคำตอบหลายๆอย่างหาเหตุผลไม่ได้แต่มันคือปาฏิหาริย์คุณที่เชื่อคุณที่ศรัทธาจะเจอกับตัวเองหลายๆคนเจอไปแล้วเชื่อไปแล้วเอาไปทบทวนดูหลายอย่างที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นด้วยดีนะก็คือราวปาฏิหาริย์ซึ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับนะขอให้เชื่อมั่นถ้าคุณศรัทธามีจิตศรัทธานะแล้วก็เชื่อมั่นว่าคนเราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองในเบื้องต้นและมีโอกาสที่จะได้เจอความรักดีๆปาฏิหาริย์แห่งรักนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนคุณมีโอกาสสานสัมพันธ์กับใครบางคนซึ่งเป็นคนหน้าใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตคนเก่าๆไม่เด่นเจอคนใหม่แน่นอนทั้งคุณคนโสดที่ไม่มีใครหรือคุณที่รอใครอยู่เออประมาณนี้คุณจะได้เจอคนใหม่ๆแน่นอน The World มาขนาดนี้ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากความสุขสมหวังสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกประการ คำจำกัดความ The World ตามตำราสากลเขาว่าไว้สั้นๆได้อย่างหนึ่งว่า complete complete ก็คือสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบว่ากันไปประมาณนี้ The World มาท่านที่ดูไพ่เป็นประจำรู้ดีอยู่แล้ว มันเหมือนอยากได้อะไรก็จะได้ทุกอย่างอยู่ในมือสถานการณ์ที่ควบคุมได้ความสุขสมหวังทุกประการหรือแม้แต่อานะอันนี้แถมให้อาจจะมีโอกาสได้เปิดโลกกว้างได้เดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นหรือเดินทางไปมาหาสู่มีโอกาสเจอคนทางไกลได้ด้วยท่านที่อยากได้ต่างชาติมีโอกาสได้ตามที่หวังแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นต่างชาติเสมอไปอาจจะเป็นคนที่มีระยะทางมาเกี่ยวข้องอยู่ห่างไกลกันอะไรแบบนี้แล้วมาเจอกันโดยไม่คาดฝันเจอกันราวปาฏิหาริย์ก็ได้นี่คืออีกความหมายหนึ่งแต่ที่แน่ๆ The World คือผมจะเน้นย้ำคือ complete ชีวิตจะสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์เรียกว่าเออโหอยากได้อะไรได้อะประมาณนี้เพราะฉะนั้นกับหัวข้อนี้ที่เน้นเรื่องความรักว่าปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ก็คือคุณมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆและคนคนนี้เข้ามาดีมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักคู่ครองได้อย่างไม่ยากเย็นนักส่วนจะคบหากันได้ยาวนานแค่ไหนจะมีปัญหาอะไรไหมเดี๋ยวค่อยไว้ ดูกันในคลิปต่อๆไปในหัวข้อต่อๆไปนะครับคลิปนี้เราดูกันเรื่องปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็ดังกล่าวว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนและมีโอกาสได้คบหากันแบบงงๆราวปาฏิหาริย์ความสัมพันธ์นี้ดีด้วย The World การันตีดีแน่นอนแต่จะยืดยาวแค่ไหนค่อยว่ากันในลำดับถัดไปนะครับโอเคเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card ในวันนี้หัวข้อปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้น่าสนใจเช่นเคยนะครับคนที่กำลังรอคอยความรักอยู่มีเฮแน่นอนกองสองนี่แอบ spoil ไว้ก่อนเลยนะ ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ The Fool โอ้โห เดิมทีคุณก็มีความสุขอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เจ็ดถ้วย Seven of Cups เรื่องความรักคุณอาจจะยังไม่ลงตัวมีตัวเลือกมากเกินไปหรือเปล่าแบบนี้ The Hangman ลึกๆแล้วถึงคุณจะมีความสุขแต่คุณก็รอใครบางคนอยู่ถูกไม่ถูกเออสองถ้วยคุณรอเนื้อคู่อ่า ราชินีดาบ Queen of Swords The Devil อือหือเสน่ห์ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องอะไรยังไง The Star เฮ้ยดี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 มากด้วย และสุดยอดสี่ไม้เท้า Four of Wands สี่ไม้เท้าหรือสี่คทาความหมายเดียวกันนะครับ มาดูกันคุณกองที่สองปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะนี่คือดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับคุณกองที่สองตอนนี้ผมดูแล้วพลังงานของคุณเป็นคนที่มีความสุขดีได้ด้วยตัวเองไม่ว่าคุณจะมีใครเคยมีใครหรืออะไรก็แล้วแต่สถานะใดก็แล้วแต่ตอนนี้คุณเป็นคนที่มีความสุขมากถ้าเป็นคนโสดก็เป็นคนโสดที่ลันลาถ้าเป็นคนที่มีคนคุยก็คือยังมีความสุขดีอยู่เพียงแต่ว่า ลึกๆแล้วคุณไม่ค่อย happy กับชีวิตสักเท่าไหร่เพราะว่าคุณมีตัวเลือกมากเกินไป กองนี้ดูทรงเป็นคนเจ้าเสน่ห์ที่มีตัวเลือกมากเกินไปคนนั้นก็ดีคนนี้ก็น่าสนใจเขาชอบไปหมดอะไรแบบนี้เลือกไม่ถูกละลานตาแล้วธรรมชาติของไพ่เจ็ดถ้วยคือสรรพสิ่งที่มีอยู่เนี่ยหลายสิ่งเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันคุณจะลำบากใจในการตัดสินใจว่าจะเลือกอะไรดีเลือกตัวเลือกไหนดีเลือกคนไหนดีอะไรแบบนี้ในแง่ของความรักความสัมพันธ์ลึกๆคุณก็กลัวการเลือกผิดแต่มันก็น่าสนใจน่าลิ้มลองน่าท้าทายอยู่อะไรแบบนี้นะครับความเจ็ดถ้วยนะมีทั้งดีไม่ดีปะปนกันตาดีได้ตาร้ายเสียคุณดูเหมือนมีความสุขแต่ลึกๆคุณเครียดอืมเครียดกับการเลือกคู่เลือกคบคนอยู่ แล้วลึกๆไปกว่านั้นผมเชื่อจากพลังงานไพ่ว่า คุณมีคนที่คุณปักใจชอบอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนอติว่าหนึ่งคนก็แล้วกันเพื่อไม่ให้มันวุ่นวายเกินไปคุณมีคนที่คุณปักใจชอบฝังใจอยู่หนึ่งคนคุณอยากได้คนนี้คุณคาดหวังกับคนนี้เพียงแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจจะเป็นการแอบชอบมานานแสนนานหรือไม่ต้องแอบคือต่างคนต่างรู้กันอยู่แล้วว่าชอบเพียงแต่ยังทำอะไรไม่ได้ action อะไรไม่ได้พัฒนาไม่ได้แล้วก็คาราคาซังอยู่ในใจหรือเป็นคนเคยรู้จักเคยจะจีบจีบกันแล้วหายกันไปนานเป็น สองสาม ปี สี่ห้า ปีก็เป็นไปได้คนนี้อยู่ในใจคุณเสมอคุณเชื่อมั่นว่าเขาหรือเธอที่คุณนึกถึงนี้จะเป็นเนื้อคู่ของคุณเกิดมาเพื่อเป็นคู่ของคุณแน่ๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ดังกล่าวรอคอยมายาวนานแสนนานซึ่งระหว่างรอคอยคุณก็จะได้เจอตัวเลือกมากมายดังกล่าวคุณยังคงมีชีวิตที่มีความสุขดีพลังงานกองนี้ค่อนข้างดีไม่ว่าคุณจะมีใครหรือไม่หรือจะมีกี่คนก็ตามแต่คุณจะมีความสุขแต่ลึกๆคุณจะยังปักใจกับคนหนึ่งคนดังกล่าวที่คุณเชื่อว่าเขาหรือเธอเป็นเนื้อคู่ของคุณนะครับไม่งงนะคุณละลาคุณมีตัวเลือกแต่คุณจะมีหนึ่งคนในใจหนึ่งเดียวที่นึกถึงอยู่เสมอแบบนี้ ข่าวดีปาฏิหาริย์แห่งรักครั้งนี้คือคนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตหรือจะมีโอกาสวนเวียนมาเจอกันราวปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ขนาดไหนไม่รู้ The Star ยืนยันว่าตอนนี้ทั้งคุณและเขาต่างมีความพร้อมมากขึ้นคนที่คุณคาดหวังคนที่คุณนึกถึงที่ว่าห่างหายกันไปเป็นหลายๆปีช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะต่างคนต่างไม่มีความพร้อมหรือผู้ใหญ่กีดกันไม่สนับสนุนหรือคนแวดล้อมไม่เห็นด้วยหรือมีเหตุการณ์ส่วนตัวที่ต้องแยกย้ายอะไรแบบนี้ตอนนี้คุณทั้งคู่ต่างคนต่างพร้อมแล้วมีโอกาสกลับมาเจอกันได้แถมต่างคนต่างมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยเสน่หาชักพาดึงดูดมามันเป็นแรงดึงดูดของ Devil คุณไม่ต้องกลัวปีศาจนะครับ Devil ถ้าเราควบคุมได้เนี่ยมันเป็นเสน่ห์ที่ดีมากเลยเออแต่ถ้าเราปล่อยตัวให้ Devil ครอบงำนี่ก็อาจจะแย่หน่อยก็คือจะเป็นเรื่องกิเลสตัณหาราคะกามารมณ์ความลุ่มหลงมัวเมาแบบนั้นแต่ผมเชื่อว่าทั้งคุณและเขาควบคุม Devil ได้จึงเป็นคนที่มีเสน่ห์กันทั้งคู่ดึงดูดกันทั้งคู่คุณมีโอกาสเป็นคนที่หล่อสวยบุคลิกดีหรือมีความโดดเด่นในสังคมของคุณทั้งคู่นะครับประมาณว่าโอ้โหสมกันราวกับกิ่งทองใบหยกเรียกว่าเดินไปไหนมาไหนด้วยกันมีแต่คนมองมีแต่คนจับตามองมีแต่คนสนใจเป็นคู่รักที่น่าอิจฉาได้เลยคู่นี้นะ เบุคลิกลักษณะของคนที่คุณจะได้เจอมีโอกาสจะเป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวใจแกร่งใจถึงพึ่งได้เป็นคนจริงจังความราชินีดาบแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ตรงตัวเลยเป็นคนอาจจะผงผางพูดจาขวานผ่าซากแต่ลึกๆแล้วเป็นคนจริงใจจริงจังหรือจะบ่งบอกถึงอาชีพก็ได้อาชีพการงานที่เกี่ยวกับของมีคมก็ได้นะเชฟศัลยแพทย์แพทย์ผ่าตัดศัลยกรรมอะไรแบบนี้หรือใครก็แล้วแต่ที่ต้องทำงานที่เกี่ยวกับความเด็ดขาดนะนักกฎหมายอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้อืมคนคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นคู่ของคุณอย่างแท้จริงเพียงแต่เวลาที่ผ่านมาโชคชะตาอาจจะต้องจับแยกกันไปเพื่อให้ไปต่างคนต่างเติบโตต่างคนต่างมีความพร้อมมากขึ้นเสียก่อนจึงค่อยวนกลับมาเจอกันอีกครั้งการกลับมาเจอกันครั้งนี้เร็วๆนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและเป็นปาฏิหาริย์ที่ดีมากๆถ้าคุณมีศรัทธามีความเชื่อขอให้คุณเชื่อมั่นเลยว่าคนที่คุณคาดหวังคนที่คุณอยากได้จะวนกลับเข้ามาในชีวิตวนกลับเข้ามาในชีวิตไม่ช้าไม่นานนี้แน่นอนพลังงานไพ่ทาโร่จะแม่นยำมากในช่วงเวลาระยะสั้นเช่นวันนี้พรุ่งนี้สัปดาห์นี้เดือนนี้หรือเดือนหน้า สองสาม เดือนอะไรแบบนี้จะแม่นยำมากถ้าเวลายาวนานไปความแม่นยำอาจลดลงได้เนื่องจากเหตุการณ์แวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้นะปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็เกี่ยวข้องแต่ถ้าเป็นระยะเนี้ยที่ดูคลิปนี้ช่วงเนี้ยปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดคุณมีโอกาสสมหวังกับคนที่คุณเล็งไว้เออเอาทายให้อย่างนี้เลยไม่ว่าจะห่างกันไปขนาดไหนมีโอกาสโคจรวนกลับมาเจอกันแล้วรักกันใหม่ได้อีกรอบหรืออย่างที่บอกว่าต่างคนต่างแยกย้ายไปเตรียมความพร้อมส่วนตัวตอนนี้ทั้งคุณและเขาต่างคนต่างมีความพร้อมแล้วทั้งอาชีพการงานการเงินเรื่องส่วนตัวไม่ได้มีห่วงกังวลใดๆวนกลับมาเจอปุ๊บแต่งปั๊บได้เลยความสี่ไม้เท้านะถ้าถามเรื่องความรักเนี่ยทายถึงขั้นแต่งงานได้เลยถ้าเป็นเรื่องชีวิตทั่วไปก็คือความสุขความสำเร็จความเฉลิมฉลองยินดีทำนองนี้ได้แต่หัวข้อนี้คือปาฏิหาริย์แห่งรักผมทายให้เลยเลยว่าคุณที่โชคดีบารมีถึงและวาสนาถึงจุดที่อันควรแล้วมีโอกาสลงเอยสำเร็จได้ครองคู่กับคนที่คุณอยากได้คนที่คุณคาดหวังเจอเนื้อคู่และมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานทายให้อย่างนี้เลยส่วนท่านที่บอกว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่เห็นวี่แววก็อาจจะต้องรอกันไปต่อไปอีกสักนิดขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละท่านไม่สามารถเท่ากันนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์เอาไว้เป็นแนวทางอย่าไปปักใจว่าต้องเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตท่านได้แต่ว่าเอาไว้ดูเป็นแนวทางได้คำถามนี้คลิปนี้กองนี้มาอย่างนี้ผมถ่ายตามนี้ดูเป็นแนวทางถ้าเกิดขึ้นจริงก็จะได้เตรียมตัวเฮเตรียมตัวดีใจกันนะครับคุณกองที่สองปาฏิหาริย์แห่งรักคุณจะได้ลงเอยกับคนที่เป็นคู่คุณเร็วๆนี้แล้วนะตามแต่บุญวาสนาไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card ในวันนี้หัวข้อปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้น่าสนใจอีกเช่นเคยนะคุณที่เลือกไพ่กองที่สามมาดูกันว่าปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดกับคุณคืออะไรยังไงเมื่อไหร่นะคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ ห้าไม้เท้า Five of Wands อ่าไม้เท้าหรือคทาความหมายเดียวกันนะ The Hermit ความสุขความสงบจากภายใน หกถ้วย Six of Cups คนกันเองเออ The Hierophant ปาฏิหาริย์จริงด้วย The Sun โอ้ไพ่ที่ดีที่สุดอีกหนึ่งใบของสำรับไพ่ทาโร่สากลนะครับ แล้วก็ Eight of Wands แปดไม้เท้า ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles โอ้โชคดีมาแล้วปาฏิหาริย์มีจริง คบกันแล้วดีด้วย เออสามถ้วย Three of Cups จะมีแต่เรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นจากนี้เป็นต้นไป อ่านะ แล้วแต่วาสนาแต่ละท่านนะนี่คือดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ คุณกองที่สามปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้บอกเลยว่าคุณจะได้รับความสุขความสมหวังในรักที่คุณคาดหวัง จะเจอรักดีๆว่าง่ายๆ เดิมทีคุณอาจจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับผู้คนหรือรักสามเศร้าสี่ห้าเศร้าโคมีคนวุ่นวายเยอะไปหมด เป็นความสัมพันธ์ที่มีคนวุ่นวายเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งมือที่สามสี่ห้าหรือแม้แต่ผู้ใหญ่คนแวดล้อมเพื่อนไม่ชอบผู้ใหญ่ไม่ชอบทั้งสองฝั่งเพื่อนเราไม่ชอบเขาเพื่อนเขาไม่ชอบเราผู้ใหญ่เราไม่ชอบเขาผู้ใหญ่เขาไม่ชอบเราอะไรแบบนี้ชุลมุนไปหมดที่ผ่านมาตรงไม่ตรงลองดูนะถ้าตรงรับไว้ถ้าไม่ตรงไม่ต้องรับหรือทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้เช่นกัน คุณอาจจะเบื่อความรักในช่วงนี้หรือช่วงใดๆที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตทำไมมันวุ่นวายจังวะเออโน่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ใช่คนก็เยอะแยะไปหมดดังกล่าวคุณอาจจะอยากอยู่สงบสงบบางคนหันหน้าเข้าหาพระธรรมหันหน้าเข้าหาความสงบแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของคุณเลยคุณเชื่อคุณศรัทธาอะไรคุณจะพยายามหันหน้าเข้าหาความสงบด้วยการทำสมาธิการปลีกวิเวกอยู่คนเดียวการเก็บเนื้อเก็บตัวบางคนอาจถึงขั้นเบื่อสังคมปิดบ้านอยู่คนเดียวไม่พบปะใครเป็นไปได้นะครับเออไม่ออกไปไหนเลยสั่งของกินมาสั่งซื้อของมาไม่ออกไปไหนเลยไม่พบผู้คนได้นะสามารถทำได้เป็นไปได้บางท่านนะ เหมือนภาวะเก็บตัวอยู่บ้านนะอืม ข่าวดีและปาฏิหาริย์เกี่ยวกับความรักเร็วๆนี้ของคุณคือจะมีคนที่คุ้นเคยกลับเข้ามาในชีวิตคนคนนี้ดูทีท่าว่าคุณก็เคยเล็งเขาเขาก็เคยเล็งคุณแต่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นสักทีเพราะอาจจะต้องแยกย้ายกันไปก่อนในอดีตไม่ว่าจะแยกย้ายไปเรียนไปทำงานย้ายตามครอบครัวพ่อแม่อะไรแบบนี้หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อความพัฒนาตัวเองแต่มีเหตุทำให้ต้องแยกจากกันเอาอย่างเงี้ยเป็นคนเก่าๆในสังคมคนคุ้นเคยเพื่อนเก่าก็ได้อะคนใหม่ๆไม่เด่นกองนี้ถ้าคนใหม่ๆมาจีบไม่ใช่ไม่เด่น ปาฏิหาริย์ครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้แน่นอนคนที่คุณคุ้นเคยกันบางทีไม่ได้เจอกันนานจนแทบจะลืมหน้าตากันไปแล้วเนี่ยอาจจะกลับมาใหม่ในเวอร์ชั่นที่สวยใสหล่อเท่กว่าเดิมสดใสกว่าเดิมแบบนี้ได้เลยปาฏิหาริย์ครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาเป็นแสงสว่างให้คุณคุณเป็นแสงสว่างให้เขาการกลับมาเจอกันของคุณและเขาเป็นความสัมพันธ์ที่มีค่าเป็นการพบปะกันการเจอกันที่มีค่าอย่างมากมายมหาศาล The Sun ออกมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ในสำรับไพ่ทาโร่สากล The Sun เป็นอีกใบหนึ่งที่ดีที่สุดนะครับนะนอกนั้นก็ยังมี The Star The World อะไรพวกนี้ The Sun ออกมาหายห่วงคุณที่ดูไพ่เป็นประจำน่าจะรู้ดีเลยว่าใบนี้มาความสุขความเจริญเกิดขึ้นแน่นอน เมื่อเขากับคุณได้กลับมาเจอกันจะสานสัมพันธ์ไวมากในรอบนี้ถ้าที่ผ่านมาเคยมีปัญหาใดๆกันอยู่มีความไม่เข้าใจอะไรกันอยู่หรือแม้แต่ดีๆกันอยู่เนี่ยแหละแต่ยังไม่กล้าเผยใจการกลับมาคบกันรอบนี้การเปิดตัวเปิดใจรอบนี้จะมีการคุยกันแบบตรงประเด็นมากขึ้นเรียกว่ามีความในใจใดๆก็บอกกันชัดเจนและพร้อมที่จะก้าวหน้าเติบโตไปด้วยกันความแปดไม้เท้าชัดเจนตามไพ่ทาโร่สากลตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากความก้าวหน้าและก้าวหน้าเรื่องความรักแปลว่าก้าวหน้าไปด้วยกันนี่ดีไหมล่ะ ความราชินีเหรียญอ่าการเติบโตการร่ำรวยการสร้างฐานะร่วมกันเกิดขึ้นได้ทั้งคุณและเขาจะฐานะดีขึ้นในพลังงานรวมของความเป็นราชินีเหรียญไม่ว่าคุณและเขาจะฐานะอย่างไรตอนนี้บางท่านฐานะดีอยู่แล้วยิ่งมาคบกันยิ่งฐานะดียิ่งขึ้นร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นไปอีกเป็นคู่บุญคู่บารมีเสริมดวงกันอย่างยิ่งคบกันแล้วเฮงคบกันแล้วรวยแบบนี้นะครับอ่าจากที่ฐานะก็ดีอยู่แล้วยิ่งคบกันยิ่งเฮง เมื่อคุณทั้งคู่ตกลงปลงใจคบหากันจะมีแต่ความน่ายินดีเกิดขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะลงเอยกันได้รวดเร็วปรับปรับทันใจมีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนจากอดีตที่เคยถ้าสมมุติว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันผู้ใหญ่ไม่ชอบหรือเพื่อนไม่ยอมรับอะไรแบบนี้ทุกคนแวดล้อมจะเข้าใจคุณทั้งสองคนมากขึ้นและก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเปลี่ยนความคิดจากผู้ใหญ่เคยไม่ชอบก็จะกลับมาเอ็นดูจากเพื่อนเคยไม่ชอบก็จะกลับกลายมาเป็นดีกันได้เรียกว่าคนแวดล้อมของซึ่งกันและกันจะร่วมยินดีให้คุณทั้งคู่นะครับทัศนคติคนแวดล้อมจะเปลี่ยนไปเหตุการณ์จะเปลี่ยนไปทุกๆอย่างจะดีขึ้นคุณมีโอกาสสานสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วบางทีหายกันไปนานกลับมาปิ๊งปุ๊บปั๊บคบกันคุยกันเดทกันไม่กี่ครั้งก็ตกลงเป็นแฟนกันเลยหรืออาจจะตกลงแต่งงานได้ด้วยในบางคนที่มีความพร้อมนะถ้ามีความพร้อมสามารถตกลงอยู่คู่เคียงกันอยู่เป็นครอบครัวแต่งงานได้เลยหรือจะไม่แต่งบางคนไม่ชอบพิธีการบางคนไม่ชอบความวุ่นวายจะไม่แต่งก็ได้นะแต่เอาเป็นว่าการครองคู่สูงมากความยินดีสูงมากนี่คือปาฏิหาริย์แห่งรักของคุณกองที่สามที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ความวุ่นวาย จบลงแล้วล่ะความวุ่นวายจบลงแล้วไม่ช้าก็เร็วแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านส่วนท่านที่เก็บเนื้อเก็บตัวเบื่อสังคมก็นะเตรียมตัวออกมารับความสดใสได้เลยคนคุ้นเคยของคุณจะกลับมาแจกความสดใสให้คุณแล้วเตรียมตัวต้อนรับความสุขปาฏิหาริย์มีจริงถ้าคุณเชื่อถ้าคุณศรัทธา The Sun การันตีความสุขความเจริญความสดใส การก้าวไปด้วยกันแล้วก็ความมั่นคงที่จะร่วมสร้างไปด้วยกันเจอกันแล้วรวยคบกันแล้วเฮงประมาณแบบนี้และมีความยินดีร่วมกันแน่นอนครับผมโอเคยินดีล่วงหน้าคุณกองที่สามพลังงานกองนี้ดีมากๆเลยนะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ได้ตามอัธยาศัยเลยแล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับส่วนท่านที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้ในเวลาทำการเที่ยงตรงถึงสองทุ่มนะครับติดต่อในเวลาจะตอบเร็วมากเลยนะโอเคครับขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ